การส่งมุกและการตบมุกเนี่ย การส่งมุกและการตบมุกเนี่ยมันก็อืมจริงๆแล้วมันก็มันเหมือนเราเหมือนเหมือนเล่นตลกคล้ายๆเล่นตลกนะ เหมือนเราเราจะชงเรื่องอะไรสักเรื่องหนึ่งแล้วก็ แล้วก็ แล้วก็ตบมุกให้มันแบบว่าให้มันให้มันฮามันอยู่ที่การชงใช่ไหมกับการคือทำยังไงให้มันรู้สึกว่าแบบ มันในในวลีนั้นประโยคนั้นหรือสถานการณ์นั้นหรือ ในในประโยคนั้นน่ะ มันมันจะ มันจะทำให้ เอ่อมันจะทำให้มันดูดูมีอะไรหรือว่าดูแบบ ดูเท่ดูอะไรเงี้ยแล้วก็อะไรลักษณะนะเฮ้ยมันเป็นลูกนี้มันสวยจังอะไรเงี้ย มันจะ มันขึ้นอยู่กับการส่งแล้วการ อ่าการส่งแล้วการจบ การตบพูดง่ายๆคือก็คือเริ่มเริ่มกับจบประโยคอะเริ่มมาจบประโยคคือสมมุติว่าถ้าผมยกตัวอย่าง อ่ายกตัวอย่างสักสักหนึ่งเล็กสมมติว่าเราเล่นอ่า อ่าเล่นอ่า อืม อ่าเห็นนะ การการ การ อ่าการส่งก็คือ ใช่ไหม แล้วก็ เห็นนะการจบพอจบก็คือเบิ้ลขึ้นไป เนี่ยหยุดปุ๊บเนี่ย คือการหยุดคือการตบมุกเออผมก็ต้องหยุดสมมติว่าตอนเราส่งด้วยกัน อ่าถ้าเกิดว่าผมถ้าเกิดผมผมผมเริ่ม อ่าเริ่มเขาเรียกว่าส่งส่งส่งมุกเนี่ย ไม่ใช่แบบนี้ อ่าสมมุติว่าผมคือหัวใจหัวหัวใจของของ phrasing นี้มันคือ ถูกไหมอ่าแต่การส่งก็คือก็คือให้มันรู้สึก อ่าแล้วพอตบมุกตบมุกด้วยการหยุด หมายถึงว่าหยุด อ่า สมมติถ้าเกิดผมผมไปตรงตัวอื่น เห็นนะมีความรู้สึกไงพอเราส่งมุกอีกแบบหนึ่ง เห็นนะ มันทำมันทำให้มุกมันทำให้มันทำให้ลูกลูกที่เราเล่นตะกี้เนี่ยไม่แข็งแรง คือไม่ได้ดุไม่คือเรียกว่ามันไม่ใช่แข็งแรงอ่ามันมันไม่ใช่ว่าไหนดีกว่ากันหรืออะไรนะคือมันมันไม่เขาเรียกว่ามันไม่อ่ามันไม่ดุไม่ดุดันอ่าไม่ดุดันอ่ะเนี่ยแบบ เนี่ยฮะหรือถ้าเกิดผมถ้าเกิดผมผมเล่นผมเล่นโน้ตโน้ตเดิมเนี่ย เล่นโน้ตเดิมเนี่ยฮะแต่ว่าดันยาวอ่ะ ฮะถ้าถ้าถ้าลูกตะกี้เนี่ยมันจะเป็น แล้วก็ ใช่ไหมมันจะสั้นนิดเดียวเองโน้ตปึ๊กนิดเดียวแต่ว่าถ้าเกิด เราดันเกิดเล่นยาวกว่าเดิม เห็นนะดันยาวกว่าเดิมก็ก็ไม่ได้ฮะมันก็จะมันก็จะมันก็จะทำให้ทำให้ให้ประโยคทั้งหมดอ่ะมัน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 เพี้ยนออกไปฮะการสื่อสารมันก็เพี้ยนออกไปฉะนั้นเนี่ยการส่งเนี่ยเราพูดผมพูดเราพูดถึงการส่งเนี่ย มันจะทำให้ ลูกที่เราเล่นอยู่ในทั้งทั้งหมดในหนึ่งในหนึ่งลูกเนี่ย มันมันให้อารมณ์เป็นแบบไหน มันมันมันเหมาะเขาเรียกว่ามันมันชูเออมัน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 ชู มันชูโน้ตที่เราต้องการจะเล่นมากแค่ไหนอ่าในลักษณะนั้น ใช่ไหม อ่าสมมุติว่าถ้าเราอ่า สมมุติว่าพอพอถ้าเราเล่นสมมติเราลองเปลี่ยนดูอ่าเล่นยาวขึ้นใช่ไหม เห็นไหม เห็นนะ เห็นนะแต่ถ้าเกิดสั้นเหมือนเดิม เห็นนะฟังดูดีกว่าหรือถ้าเราเล่นยาวเกินไปแบบ เห็นนะมันก็ไม่ได้กลายเป็นกลายเป็นว่า phrase phrasing นี้มันแบบมันมันเละไปเลยเห็นนะมัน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 เขาเรียกว่ามันมันมันฆ่าเลยอ่ะอ่ามันมันฆ่า มันมันทำให้แบบ ความหมายหรือการสื่ออารมณ์ที่แบบแทนที่จะแบบให้ให้ความรู้สึกที่มันแบบโหแบบ แบบรุนแรงดุดันเนี่ยมันกลายเป็นแบบ กลายเป็นดูเออเออเอออ่ะกลายเป็นดูแบบเชี่ยอะไรวะอะไรอย่างเงี้ย มันไม่สอดคล้องกับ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 ลูกที่เราต้องการจะสื่อสารเนี่ยไหมอย่างเราสื่อสารแบบเรางัดขึ้นปัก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 เนี่ย ฉะนั้น โน้ตส่งเนี่ยมันควรจะต้องแบบสั้น เห็นนะมันก็จบ ทีนี้มาตอนตบมุก ตอนตบมุกก็เหมือนกันพอตบถ้าเกิดว่าเราถ้าเราตบมุกคือถ้ามันถ้าเราปล่อยเสียงยาวเกินไปอ่ะ คือ concept ของลูกเนี้ยมันคือการดุใช่ไหมเราเล่นแบบดุดันกระแทกสายดึงสายใช่ไหมถ้าเกิดเราเล่นถ้าเกิดเราเอ่อ ถ้าเราปล่อยสายยาวเกินไปด้วยการตบมุกด้วยด้วยปล่อยให้เสียงมันยาวมากเกินไปเนี่ย เห็นนะรู้สึกไง เห็นนะ เห็นนะมันดูมันดูหวานขึ้นเห็นนะมันดูหวานแล้วมันก็ดูขัดแย้งกว่ากับ กับกับลักษณะคือมันไม่ได้มันมันอ่ามันมันการสื่อสารมันมันไม่ได้เป็นไปตามเขาเรียกว่ามันไม่ได้เป็นไปตามความความตั้งใจเราอ่ะ อ่าความตั้งใจสมมุติว่าถ้าเกิดว่าถ้าถ้าสมมุติเราจะจบแบบนี้ใช่ไหมจบจบหางยาวใช่ไหมเราอาจจะต้องอ่า เราอาจจะอ่าลดลด dynamic ของของโน้ตที่เราเล่นหมายถึงอาจจะการกระแทกลงอย่างเช่นเราอาจจะจบให้เป็นเป็นลักษณะแบบ อ่าไอ้เล่นเป็นแบบตอนแรกเราเล่นอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็หยุดอย่างนี้ฮะเราอาจจะเล่น อ่า เห็นนะเงี้ยมันจะเข้าเห็นไหมพอส่งมาแบบหวานหน่อยส่งให้หวานหน่อยแล้วก็เล่นตรงกลางเล่นเล่นเล่นวลีให้มันหวานแล้วเราก็จบแบบยาวให้มันยาวขึ้นอ่ามันก็จะดูมันก็จะดูสอดคล้องกันตั้งแต่แรก เห็นนะเราเล่นยาวได้แต่ถ้าเกิดเราถ้าเกิดเราแบบ ถ้าเกิดเรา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 หัวท้ายส่งส่งมาหวานจบหวานแต่แต่ตัวตัวเนื้อหาเราดันกระแทกอ่ะมันจะฟังประหลาด เห็นนะ อย่างดูงงดูประหลาดอะอะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้น อ่า <coughs> การส่งและการตบวลีเนี่ยคือสำคัญมาก สำคัญมาก มันจะทำให้เราสื่อสารในในในแบบไหน ในแบบไหน คือเราต้องการสื่อสารหมายถึงว่าสื่อสารอารมณ์แบบไหนออกไปอะไรเงี้ย แล้วมันจะเป็นไปตาม เพราะว่าปัญหาเนี่ยมันคือปัญหาใหญ่ที่เราเวลาเราเราฝึกอ่ะ อ่า เราอาจจะจำวลีใช่ไหม เราจำแล้วเราแบบ เราดันไปแบบโห ไปจำจุดโน้ตอะช่องนี้ช่องสามช่องสี่ช่องอะไรมากเกินไปจนจนเราลืมค่าสั้นยาวอ่ะ อ่า พอเราลืมค่าสั้นยาวเสร็จปุ๊บเนี่ย มันก็จะกลายเป็นแบบตะกี้เนี่ยที่เล่นให้ดูอ่ะ คือมันก็จะฟังดูพิลึกพิลึกอ่ะ ฟังดูไม่ไม่โออะไรเงี้ย